มาปีนี้เรามา recap กันดีกว่าว่าปี หกแปด เราได้อะไรสัมผัสอะไรเกี่ยวกับนาฬิกามั่งหรือยังไงมั่งคือปีนี้เป็นปีที่ต้องบอกว่า mission นาฬิกามันเหมือน fulfill ครบหมดเลยว่าราคามันลงด้วยมั้งมันเลยมันเลยทำให้เราแบบซื้อได้
ราคามาลงเยอะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี
Timepiece มาปีนี้เรามา recap กันดีกว่าว่าปี หกแปด เราได้อะไรสัมผัสอะไรเกี่ยวกับนาฬิกามั่งหรือยังไงมั่ง
อืม
ผมเริ่มให้ก่อนเลย ผมเก็บ Nivada Grenchen Gen หนึ่ง สอง สาม ครบ แล้วก็หน้า Paul Newman แล้วก็ Panda แล้วก็หน้า Double Logo อะไรอย่างเงี้ย ผมเก็บครบแล้ว Nivada Grenchen ปิดปิดกล่องปิดกลุ่ม
ขนาดขายได้แล้วสิ
รอขายสักรอแบรนด์แบรนด์รอขึ้นกว่านี้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวอาจจะไปโผล่ Bonham
นั่นนั่น
ตอนลูกตอนลูกไม่เอานะ ต้องถามลูกก่อนส่วน Breguet เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็ครบแล้ว คือปีนี้เป็นปีที่ต้องบอกว่า mission นาฬิกา มันเหมือน fulfill ครบหมดเลยเพราะว่าราคามันลงด้วยมั้ง
ใช่ราคามาลงเยอะ
มันเลยมันเลยทำให้เราแบบซื้อได้ มันก็เลยเนี่ย Breguet เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครบ สิบ ตัว สี่ วัสดุ เออห้าวัสดุสิ เออ ก็ได้ครบละเรื่องสุดท้ายได้จากมาเลเป็นตัว limited ขอบขอบยกพิเศษกล่องใบ
เพื่อนๆต้องย้อนกลับไปดูคลิปต้นต้นปีหนึ่งปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยหกแปดเนี่ย
อืม
เขาจะบอกว่าเขาไม่ซื้อแล้ว
ก็ซื้อแค่อันที่มันตามนี้ไง
อ่า
เออ ไอที่เหลือมันถูกๆหลักหมื่น เออ แล้วก็ได้ได้ Breguet ครบแล้วใช่ป่ะ ส่วน Rolex เนี่ยที่บอกหลายๆคลิป หนึ่งหกห้าห้าศูนย์ สุดท้ายเขาไปเอาที่สิงคโปร์มา ก็ หนึ่งหกห้าห้าศูนย์ หน้าดำ Spider ตามราคาที่เราอยากได้ก็คือ สามแสนกว่าบาทก็ได้มา
ของผมเนี่ยจริงๆแล้วปีปีหกแปดเนี่ยเรื่องนาฬิกานี่ดีมากชอบ Tourbillon ก็ได้ Tourbillon มาหลากหลายชอบ Perpetual Calendar ก็ได้ Perpetual Calendar มาหลากหลายก็ได้ได้ได้เล่นได้เสพนาฬิกาได้นู่นนี่นั่นโอ้ยเยอะมากปีหกแปดจริงๆเป็นปีที่ดีมากๆมันเหมือนกับ
ราคาในการมันลงใหม่หมด
เพราะว่าในอดีตเราไม่มีตังค์
อ่า
เพราะรายได้เราน้อยอะตอนนี้รายได้เราพอมี
อ่า อ่า
บวกกับราคานาฬิกาที่มันลงต่ำกว่าจุดที่ผมแอนตี้
อ่า
เราก็เลยเริ่มซื้อหรือบางตัวเรือนไม่ได้ซื้อเป็นเรือนในตำนานเราแค่อยากจะได้จับอ่ะเราก็ได้จับโอ้ก็ถือเป็นปีที่ดีนะ
อืม ปี ปีเนี้ย ถ้าสมมติบอกว่าตัวที่ดีที่สุดเท่าที่ซื้อมาเนี่ย สองตัวคืออะไร
อยากอยากอยากมากอยากมาก
อ่าคิดให้ได้คิดให้ได้อย่างของผมอะของผม ผมว่าก็คือตัวที่รอคือ Rolex Explorer ทู หนึ่งหกห้าห้าศูนย์ หน้าดำ Spider ก็คงเป็นตัวที่รอ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีมากของ Omega ที่ซื้อมา ก็คือมันชื่อรุ่นมาอะไรนะพี่
จริงๆตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำ
หนึ่งแปดแปดห้าปะ
ทำย้อนยุค
ใช่
ฉลองครบรอบร้อยปี
ร้อยปีอ่ะ
โอเมก้า
อ่า ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบหอดูดาว ไขลาน แล้วมันเป็นตัวใหม่
แต่แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้ญี่ปุ่น
ซึ่ง อ๋อ ทำให้ญี่ปุ่น
มันเป็นตัวที่ทำให้ญี่ปุ่นถ้าเป็นตัวที่ทำแบบสากลมันจะไม่มีสีมันจะเป็นทองล้วน
อ๋อ ไม่มีสีดำอ๋อ
ใช่ใช่
ส่วนอีกเรือนหนึ่งที่คิดว่าอับแถมให้แล้วกัน เป็น Holy Grail อีกเรือนหนึ่งที่คิดว่าหายากก็น่าจะเป็น Seamaster ขาตรง แต่ Gen สาม
ตัวนี้หายาก
Gen หนึ่ง เห็นที่พารากอนเขาตอนนั้นเขาโชว์ใช่ไหม
เจนหนึ่งตอนนี้ต่อให้หาได้สภาพมันก็ไม่ค่อยดี
อืม
ดังนั้นก็ได้เจนสามผมถือว่าสภาพที่ได้มาก็ถือว่าดีมาก
แล้วก็สำหรับพี่เล็กคงยังไม่ Holy Grail หรอก
ตัวนี้ถือว่าดีมากนะ
เหรอ
ดีมากดีมากดีมาก
ปีปีนี้ปีหกเก้าจะเอา Gen สองจบแล้ว Gen หนึ่งไม่เอา
พวก พวกนี้ผม
เหมือนในเหมือนในสองสองเก้าหนึ่งห้าก็ไม่เอา รู้สึกมันสามล้านรู้สึกเอา Daytona ดีกว่า
ผมว่ามันมันแพงไป แล้วสภาพมันก็ไม่ดี
ใช่สภาพมัน
หาสภาพดียากมาก
ใช่
ผมยังไม่เคยเห็นสภาพดีเลยเจนหนึ่งเนี่ย
ใช่ไหม ก็ขนาดเรือน auction ยังยำเลย
ย้ำเละเทะไปหมด
อ่าอันนี้มันยังไม่ได้ไปเอาเรือนหนึ่งที่ bid ได้จาก Bonham เป็น Breitling กล่องใบหนึ่งเก้าห้าเก้า
ไบลิ่งตัวเก่าๆผมก็ชอบนะ
กล่องใบ Navitimer ตัวแรกพี่ ที่หน้าเป็นหน้าสีดำล้วน bid จาก Bonham มาฟุกฟุกราคาฟุก เพราะผมปกติผมจะเป็นคน bid ราคาสองไม้ ก็คือไม้ที่หนึ่งไม้ที่สองพอแล้วคือแค่นั้น <laughs> เออ
ของผมปีนี้ที่แบบได้มาแล้วตื่นเต้นที่สุดคือ Central Tourbillon ตัว Platinum
อืม
ของโอเมก้าไม่ใช่เพราะแพงเพราะว่ามันเป็นตัวที่หามาหลายปีแล้วไม่เจอแล้วก็มาเจอแต่ปีนี้เป็นปีเดียวที่
เพราะว่าแพง อืม
Central Tourbillon ผมได้มาสองตัว
อ่า
ในปีเดียวกัน
เอามาหารสองราคา
<laughs> ไม่ต้องหารก็ได้
<laughs> จะได้เผื่อถั่วๆนะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ดีใจที่ได้
อืม
ก็คือตัว Enamel Tourbillon ของ Seagull อันนี้อาจจะแหวกอารมณ์นิดนึง
อ่า
คืองานดีมาก
อ่า
ดีกว่าที่คิดไว้ในราคาที่ถูกมาก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออได้เรื่องนี้มาก็รู้สึกประทับใจ แต่ปีนี้เป็นปีที่อย่างที่บอกมันเจอกันนาฬิกาเยอะมากผมมีขายนาฬิกาไป
เยอะมาก
เยอะ
ก็พี่เบื่อก็
แล้วก็ซื้อเยอะ
ปีหกเก้าจะมีเบื่อไหม
จากบทเรียนขายครั้งที่แล้วเนี่ย ไม่ค่อยอยากเบื่อแล้วเพราะขายผิดราคาเยอะมาก ขายแล้วแทนที่จะ กำไรขาดทุนเละเทะเลย บางเรือนขาดทุนแสนกว่าบาท ในราคาที่ขายไปแสนกว่าบาท <laughs> มันก็แบบเอ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย
เออ ปีนี้มีนาฬิกาอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมแบบ มาซื้อแล้วก็แบบแปลกใจ ผมชอบ คือคือผมโดนเมียแบบยี้แบบยี้อย่างนี้เลยนะ คือ Bulova Royal Oak ซึ่งผมว่ามันให้ความรู้สึกเหมือน Royal Oak Vintage มากๆ คือไม่ใช่วินเทจแบบหนึ่งสี่เจ็ดเก้าศูนย์นะมันเก่ากว่านั้นเยอะแล้วมันแบบยุคประมาณเขาบอกว่ามันผลิตทั้งหมด สี่ ปี ในยุคปี หนึ่งเก้าหกเก้า จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ในช่วงประมาณนั้น
จริงๆมันคนออกแบบคนเดียวกัน
มันมี ใช่ก็เขาพูดเขาเขาพูดกันว่าจริง ๆ แล้ว Genta ออกแบบให้ Bulova ก่อนอยู่ที่อเมริกา แต่ Bulova ไม่ได้ผลิต แล้วก็มาออกแบบให้ที่ เอ พี แล้ว เอ พี ผลิต
คือ เอ พี นี่จริงๆต้องบอกเขาฟลุกเนาะ
พูดยากพี่แต่แบรนด์เขาก็เก่าแก่เราเปรียบไป
เจนต้าเขาอาจจะแบบเมาๆเขียนให้ฟรีด้วย
ใช่ นี่ไง อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ไม่รู้ไงว่าจริง ๆ แล้วเป็นยังไง ซึ่งซึ่ง Bulova เป็นแบรนด์ที่ คนจะรู้มันค่อนข้าง mass แล้วก็แบบไม่ได้แพงมาก
หรือเจนต้าเขาอาจจะแบบงอนที่แบบ
Bulova ไม่ผลิต
บูโรว่าไม่ทำ
<laughs> เขียน
เขาก็เลยว่าเป็นส
สเก็ตให้อ่าเราก็ไม่รู้
เก็ตให้ แล้วทางนี้เราไปตีความแล้วก็ออกมาแล้วสวยด้วย
อ่า เหมือนกันไงพี่
เออ
ไม่เหมือนกันเดะเลย
เออใช่
เสร็จก็เลยซื้อ Bulova มาตอนนี้ได้ครบละสามหน้าก็คือขาวดำน้ำเงินไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้
หาให้ตวงหาให้ หาให้หน่อย
เออ
คุณบอกไม่มีอ่ะสุดท้ายคุณหาผมได้ทุกเรือนอ่ะ
ได้ครบแล้วขาวขาวดำน้ำเงิน
อืม
ซึ่งซึ่งตอนได้นี่ก็ก็ hunter หามาให้ แต่พอได้มาเสร็จก็มีคนอยากได้เยอะมาก
ใช่ใช่จริง
เพราะมันเครื่องไอตัวเครื่อง auto มันก็ก็ก็ดีอยู่แล้วก็เดินดี ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์กับนาฬิกาที่รู้สึกแบบเฮ้ยมันใส่แล้วดีนะ แต่คือเมียก็ยี้แบบฮีเธอไม่ใส่ เอ พี ฉันก็รู้สึกแบบ ก็อยากใส่อะไรให้มันดูอินดี้อะคือคนบอกว่าเมียบอกเป็นนาฬิกากอล์ฟฟังแล้วอาย
ๆโอ้ไม่ไม่เห็นจะเป็นขนาดนั้นเลย
เออค่ะ
ปีนี้นาฬิกาที่ผมใส่แล้วใส่ยาวแล้วใส่แล้วรู้สึกชอบแล้วราคาถูกมากคือซีเกานะผมไปซื้อมาจากร้านเพื่อนก็เปิดที่ร้านที่ฮ่องกงก็ไปซื้อมารู้สึกว่ามันสวย
อ่า
ใส่ตั้งสองอาทิตย์
อ่า ที่ให้เขาไป
ใช่ใช่เรือนนั้นโอ้แบบมันเซอร์ไพรส์อ่ะกลายเป็นว่าแบบนาฬิกาที่เราใส่ติดข้อมือแล้วเราเรารู้สึกชอบจริงๆไม่เยอะแม้กระทั่งแบบซื้อ
อ่า
เอ พี มาบางเรือนใส่แล้วก็แบบ
อืม
สองวันก็ถอดละไม่ชอบ
งี้งี้ปีปีปีหกเก้าเนี่ย ตั้งเป้าไหม
ปีนี้บอกตรงๆไม่รู้จะเล่นอะไรละ
ใช่ไหม แต่ปีนี้ผมตั้งเป้าไว้แล้วนะว่ารอลูกคลอดก่อน คือลูกคลอดเดี๋ยวผมต้องไปขอที่ศูนย์โรเล็กสักศูนย์เนี่ยขอนาฬิกาผู้หญิงให้ลูก เพราะไม่งั้นเกิดเดี๋ยวลูกสาวโต แล้วบอกทำไมพี่ชายแม่งมีวันเกิดด้วยใบประกันเป็นวันเกิดทำไมเขาไม่มี เดี๋ยวเขาเสียใจ คงต้องไปเอามาให้ได้เรือนหนึ่ง
จ้า
ให้ได้
แต่ว่าคุณก็บอกผมตั้งแต่ก่อนจะคลอดลูกก่อนตินตินจะออกมามองโลกเนี่ยผมจะเลิกซื้อนาฬิกาแล้วแล้วแกก็ซื้อมาตลอดทางนะซื้อเยอะเมื่อเยอะกว่าเดิมด้วยจนกระทั่งลูกคลอดอ่ะเบาลงนิดนึงไปเล่นพระอยู่ปั๊บหนึ่ง
เนี่ย ไม่นะ
แล้วหลังๆมาก็เริ่มเริ่มแรงละแรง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 อ่ะตอนหลังแผ่วปลายตอนนี้ไปเล่นการ์ดเยอะขึ้น
ไม่แต่ตอนเนี้ย ไม่จริง ๆ เพราะว่าตอนเนี้ย มันเก็บที่ที่อยากได้
ที่อยากได้
คือจริง ๆอ่ะปีหน้าผมมีตั้งเป้าเหมือนกัน
อ่ะ
ผมกะว่าผมจะซื้อ Daytona หกสองหกสามตัววินเทจอะหรือหกสองหกสี่หกสองห้าอะไรก็ได้ เดี๋ยวลองดูก่อน สักตัวหนึ่งแต่ต้องให้ลูกคลอดก่อน เพราะว่าไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนซื้อ คือ ขอดูก่อนได้ว่าการที่เรามีลูกเพิ่มอีกคนน่ะรายจ่ายเราจะเพิ่มเท่าไหร่ดี
ก็คิดหนักคิดหนักเพราะของคุณนี่ต้องส่งเรียนโรงเรียนอินเตอร์ของผมส่งโรงเรียนที่บ้านคุณพ่อบอก
ไม่ไม่
ลูกหลานในตระกูลเรียนฟรี <laughs> เขาเรียกประกาศสิทธิสวรรค์
มันมันเข้าใจแต่คือประเด็นนี้แหละ มันก็เลยต้องต้องมองว่ายังไงดีกับสองคือ ตัวที่เรามีอ่ะตอนนี้เราเริ่มคิดแล้วว่า ปีหกแปดเนี่ย นาฬิกาที่เราจองไว้สองสามเรือน ที่แบบจองกันหลาย ๆ ปี มันก็มาครบ ปีหน้าโอเปียนก็จะมาอีกตัวหนึ่งที่ก็ครบ ก็คือมันก็จะครบเกือบทุกอย่างแล้ว มันก็จะเริ่มถามตัวเองแล้วเอาอยากได้ unique piece อะไรต่อ คือมันจะไปจองเขารอเขาอีกไหม ผมว่ามันก็จะเป็นคอนเซปต์ประมาณนั้นพี่ เพราะทุกวันนี้ถ้าถามว่ามีหลายคลิปนะเขาเขาพยายามจะพูดว่าไอ้คนซื้อเขาไม่ต้องแคร์ราคาขายต่อหรอก ผมผมยอมรับนะว่าคนที่ซื้อนาฬิกาเยอะๆเราไม่ต้องแคร์ราคาขายต่อมีเยอะ แต่ประเด็นคือถ้าคุณลองซื้อเยอะๆเป็นร้อยเรือนน่ะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณจะแบกยังไงไหว เพราะว่า service เอยอะไรเอยความเหนื่อยของมันที่มันมีมันเหมือนภาระแล้วอะ
มันคือภาระ
ใช่ คือมันไม่ใช่แบบระดับแบบ คุณบอกว่าคุณซื้อ ลังเง่ชอบมาก เอ พี ชอบมาก ซื้อสองแบรนด์นี้ซื้อแบรนด์ละสิบเรือน แพงแล้วนะ ซื้อไปยี่สิบเรือนแล้ว แล้วคุณบอกว่าคุณจะไม่มีวันขาย ผมเห็นมานับต่อนับแล้ว ที่พูดอย่างเงี้ย ซื้อปาเต็กไปร้อยกว่าเรือน สุดท้ายก็ขาย เพราะสุดท้ายมันคือภาระ วันนี้เราก็กลับมองว่าเราพยายามจะเล่นไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานมาก
เอาแค่กล่องใบก็พอ
ใช่
หากล่องใบที่เก็บมันก็อ้วกแล้ว
ของพี่นี่อีกกี่ปีหกสิบ
ใกล้ละ
สองปี
ไม่บอกได้ไหม
ปีเดียว <laughs>
เตะ
นั่นแหละ
สองปีหกสิบแล้ว
ก็เลยมันก็
ผมก็พูดพูดพูดกับเมียไว้ว่าถ้าหกสิบแล้วผมจะเกษียณเรื่องนาฬิกา
เกษียณ เกษียณแปลว่า
ธุรกิจนาฬิกาผมจะให้ลูกน้องทำผมจะไม่ทำแล้วแล้วก็
ทุกวันนี้ก็ลูกน้องทำไม่ใช่พี่ทำ
โอ้ยหน้าด่านผมเป็นคนทำหมด
อ่า คือพี่จะบอกพี่จะหาอินฟูคนใหม่
ไม่ไม่หน้าด่านในที่นี้คือคุยกับซัพพลายเออร์
พิมพ์ริพาย อ่าเข้าใจ เข้าใจ นึกว่าจะพี่จะให้พิมพ์ริพายเป็นคนมาไลฟ์ให้ใหม่
เกรงใจ
<laughs>
เดี๋ยวขายดีเกินหานาฬิกาไม่ทัน
ก็แปลว่าหกสิบจะไปตั้งวง Aerosmith วงใหม่
ผมก็กล่าวว่าแบบนาฬิกาเล่นนาฬิกาก็จะเล่นแบบเอาเหลือน้อยๆ
ก็นี่ไงปีเนี้ย ผมจะตั้งว่าปีหนึ่งอ่ะ ผมจะซื้อเป็นจำนวนพอ เพื่อให้แม่งแบบเอาให้แม่งอึ้งอึ้ง <laughs> เยอะไปเลย
ผมพูดตรงๆไม่กล้าพูดอย่างนั้นเลยนะ
ผมผมยังถือคอนเซปต์เดิมนะพี่ ตอนนี้ทุกคนที่ผมรู้จักเขาไอ้ที่เขารู้จักผมเขาจะแบบส่งมาให้ก็จะมีแค่วินเทจหรือเต็ดเท่านั้น คือเขาจะรู้แค่เพราะว่าผมบอกถ้ามันไม่วินเทจหรือเต็ดผมจะรู้สึกเฉยๆ ก็ไม่งั้น Bonham ผมจะแกว่งเท้าหาเซียนไปบิดมันทำไมทั้งสี่เรือน นี่หาให้คนไปเอา <laughs> สิ้นเดือนสิ้นเดือนมกราคม
ปีนี้ของผมเนี่ย ผมอยากจะเล่นอะไรที่มันแบบตามใจตัวเองเลยอ่ะจะไม่เล่นตามแบบเพื่อนฝูงไม่เล่นตามตลาดไม่เอาละ
อ่า อ่า
เอาตามใจตัวเองแบบล้วนๆเลยที่ผ่านๆมายังมีตั้งแต่ปีหกแปดมาเนี่ยหกแปดเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นเล่นตามใจตัวเองมากขึ้นแทบจะไม่ตามตลาดอย่างเพิ่งได้มา
อะไร อ่า ไม่ตามตลาดเลยสวยตาย
เพิ่งได้มาวันนี้เองวันนี้ไปไปหามาให้
ว่าโคตรถูกอ่ะพี่หาเองผมแค่เป็นคนไปต่อ
คือคือ คือแบบมันเป็นแบบว่าทำไมทุกคนบอกว่าเล่น เอ พี ต้องเป็น Royal Oak อันนี้ผมไม่เห็นด้วย
<laughs> ก็เขาชอบแบบนั้น
ผมก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเราแบบรู้สึกว่ามันสวยมันชอบแล้วเราก็ซื้อเออมันก็ดีนะ
ใช่
คนจะบอก Royal Oak สวยเออก็ก็สวยไปเราก็ของเราสวยเราก็สวยของเรา
ก็ คือคือเราไม่ได้ชอบเหมือนเขาเราพูดงี้ดีกว่าอืม
แต่ในอดีตไงทุกๆคนเวลาเล่นนาฬิกามันจะมีอดีตที่จุดๆหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเราต้องคุยกับคนอื่นรู้เรื่องไงถามอะไรมามันต้องตอบได้
ทุก ทุกวันนี้พี่ผมว่าพี่ก็รู้ทุกแบรนด์จนรู้เรื่องไปหมดแล้วนะ
ไม่มีคนถามอะไรผมมาเยอะแยะ
พี่รู้เปล่าตอนผม
ผมก็ต้องมาถามคุณอยู่
ตอนผมอายุยี่ห้ายี่หกเนี่ย
อืม
ผมเคยมีแบรนด์เคยคุยกับเพื่อนอ่ะผมมีแบรนด์ A ถึง Z แล้ว <laughs> คือซื้อไปทุกแบรนด์อ่ะ
ก็
เออมันมันมันเป็นไรมันก็ไม่ได้มีอะไร
มันสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมาค้นพบความจริงว่านาฬิกามันจะมีนาฬิกาที่เราชอบกับนาฬิกาที่เราซื้อแต่ไม่แน่ว่าจะชอบ
นี่ขนาด ไอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยปีนี้ยังเอาตอนแรกว่าครบกล่องไปยี่สิบสิบเลยสิบสองจำไม่ได้เอาตัวไม่เต็ดกับไม่วินเทจออกไปแล้วนะ
ออกยัง
ออกก็คือถูกก็ออกช่างแม่งเพราะว่า
เดี๋ยวนี้ผมเริ่มรู้แล้วว่านาฬิกาเรือนไหนเนี่ยหลุดออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นของตุ้ยชัดๆผมเริ่มดูออกแล้วนะ
<laughs> จริงเหรอ
อืม
ดูออกในตลาดเหรอ
ก็ดูออกจากพ่อค้าอ่านี่ของตุ้ยชัวร์เลย
เพราะอะไรทรายเหรอ
แล้วผมก็ยังมีส่งไปแซวไง
อะไร
หลายวันที่มีส่งไปแซวหลายเรือนนะ
ทรายหรือว่าอะไรพี่มันถึงดูออก
มันเหมือนกับนี่คือแนวไง อย่างหลายวันก่อนที่ดูไปเนี่ยตุ้ยว่าเนี่ยเนี่ยของผมเองนะฮะส่งแม่แม่นไหมล่ะ
พี่พี่มาถามผม <laughs> ของผม
มันตัวเนี้ย น่าจะเป็นของตุ้ยแล้วแม่ง limited ด้วยเนี่ยตุ้ยชัวร์ก็ส่งไปฮะใช่นะ
<laughs> เออก็ต้องบอกว่าปีนี้ก็ผมว่ามันมัน success มากแล้วแล้วก็แบบมันได้ซื้ออะไรไปจนแบบตัวที่เราไม่คิดว่าเราจะมี Breitling พี่ลองคิดเลย Breitling Navitimer ผมไม่คิดว่าผมจะมี vintage gen ที่ติดติดกันถึงห้าเรือนผมก็มีในราคาที่แม่งต่ำแบบคือวันที่เฮียนิกรขายเนี่ยเฮียนิกรซื้อแล้วเฮียนิกรบอกเฮียนิกรขายผมขาดทุนแล้วแสนหนึ่งอ่ะผมซื้อต่ำเรือนนั้นคือเรือนที่แพงที่สุดที่ผมมีอ่ะอย่างนี้เนี่ยในห้าเรือน <laughs> เออ
อยากรู้ Heuer ตอนนี้ไป
โอ้โหต่ำมาก
อย่างเงี้ยอย่างเช่น
แต่
Heuer Calculator ไปไหนละ
แสนเดียวมั้งพี่
แสนเดียวนี่ราคายี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ปัญหาคือคนขายก็ไม่ยอมล้ม คนซื้อก็ไม่ยอมซื้อมันก็เลยอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่แน่นะผมอาจจะกลับไปเล่นนะ Heuer Heuer ตัวตัววินเทจอ่ะ
โหยตอนนี้มันลงเยอะมาก
น่าสนใจ Heuer วินเทจที่ผมไม่ค่อยชอบคือผมไม่ค่อยชอบทรงแบบนั้นแล้วมันใหญ่
ผมมันใหญ่มากใหญ่จนแบบ
มันใหญ่
ไม่สวย
แล้ว Heuer มันมีแต่ chronograph ไงมันก็เลยใหญ่หมด
ใช่ใช่ใช่มันเน้น chronograph
แต่สมัยเด็กๆก็ก็ชอบ Heuer อยู่ไง
ผมว่าพี่อะเล่นตามกระแสฝรั่งดีกว่าตอนเนี้ยปีหน้าเนี่ยนะเล่นเฉพาะ
เล่นอะไร
Universal Genève แล้วเก็บของของไทยช่างพี่ก็มีอยู่แล้ว
อยู่ในเจนิ ของไทยเละมากส่วนใหญ่
ก็เนี่ยปัญหามันต้องใช่มันต้องหาต้องหาไง
มันมีแต่เละๆ อืม
เออ
มันเดี๋ยวนี้ของวินเทจผมก็ไม่ค่อยกล้าหาเพราะว่าหามาแบบสภาพดีจริงจังหายากจริง
แพง ทุกอย่างมีพี่
มันแพงมันเรื่องหนึ่งมันที่เห็นว่ามันสวยมันสวยจริงหรือเปล่าตาเราเดี๋ยวนี้มันมองไม่ขาดไง
เรือนที่เอาไปอ่ะสวยปะ
อย่างไหนวะ
ลองยินอ่ะ
เอาลองยิ่งสวยมากเรือนนั้นสวยมาก
ภายน้ำไม่ได้ทำทุกอย่างเดิมเห็นไหม
นะเรือนนั้นสวยมาก
ขอบโอ้โหออกมาเฮียนิกรดูเฮียนิกรพูดเฮียถูกสัตว์
ถูกสัตว์
เฮียนิกรพูดเลยถูกสัตว์แล้วพอแล้วมันหนาแบบเห็นไหมมันไม่ได้ขัดมา
เออ ใช่ถูกสัตว์
เออ
แต่ยังลองยิ่นตอนนี้ผมก็หาตัวเก่าๆหาอยู่เยอะ
อืม
โอเมก้านะรีบออก limited นะไม่นั้นผมจะนอกใจแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรให้ซื้ออ่ะ
โอเมก้าเหรอโอเมก้า
คือโอเมก้าตัวตัวใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ยิ่งมายิ่งหนาแล้วก็ใหญ่หนาใหญ่มันแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันมันเหมือนกับว่ายิ่งมายิ่ง ไม่ชอบอ่ะ
อย่างนี้เราต้องไปมองว่าเราก็กลับไปเล่นวินเทจนะปีหน้าแต่ผมว่าวินเทจเนี่ยเป็นอะไรที่ในตลาดนาฬิกามันน่าจะแข็งที่สุด
แต่แต่วินเทจมันก็มีปัญหาของมัน
ใช่ใช่มัน
อย่างสมัยก่อนผมตาดูพอขาดมันก็โอเค
จะบอกตอนนี้ตาบอด
ตอนนี้ตามันดูไม่ขาด
แว่นขยายต้นเพิ่งซื้อให้ล่าสุดแม่งเป็นกล้องเลยพี่
คือคือส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าเราไม่ได้ดูนานแล้วไง
<laughs> อ่า อ่าแต่ก็จริงนะเทคโนโลยีเอ่ยพายน้ำหรืออะไรแม่งทำจนแบบ
เดี๋ยวนี้มันทำได้หมดไง
ใช่ก็ล่าสุดพ่อค้า ซี้กันอะซื้อฮ่องกงซื้อที่ที่ตลาดฮ่องกงมา สี่เรือนโดนหน้าทำไปสอง หน้าเสียอีกสอง
ผมก็มี พ่อค้าที่เป็นเพื่อนกันก็ซื้อนาฬิกามาก็ผมก็จับว่ามันเป็นของปลอม หน้าปลอมเลย
อ่า หน้าปลอมเลย
แต่น่าเดี๋ยวมันทำดีจริงๆ
ใช่ใช่
คือมองแบบสวยมากสวยสวยจนผิดปกติอ่ะ
อ่า
อืม
เราต้องซื้อไม่สวย
ไม่ใช่ซื้อสวยได้แต่ว่าแบบมันต้องไม่ใช่ขนาดนั้นสิ
แต่ช่วงหลังแบบสิ้นปีที่ผ่านมาผมคิดว่าผมจะเห็นแบบนาฬิกาแบบง่อยๆแบบ โอ พี สีแบบสีครีมเริ่มไม่ไม่พ่วงแล้วอะไรเงี้ยก็ยังให้ผมเพิ่มตูดอเรือนหนึ่งผมก็เลยไม่ซื้อ
คือจริงๆแล้วตอนนี้เขาก็ปากแข็งนะจริงๆแล้วตอนนี้ เขาควรจะต้องปล่อยแล้ว
ใช่ผมก็ไม่ซื้อก็ปล่อยไป
อย่าง อย่างตอนนี้คนที่มีโรเล็กอยู่ในมือเนี่ยจะมีโรเล็กเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะเขาจะโทรหาคนที่ไม่มีโรเล็กเขาก็เกรงใจไง
อืม
เขาก็โทรหาพวกที่แบบซื้ออยู่เป็นประจำต่อโทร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 แล้วพวกนี้เขาก็เอามาขายขายขายผมก็แบบฮะอะไรกัน
ไม่มันลงจนมันแบบตอนนี้มัน margin มันแบบเผลอๆมึงต้องขายตูดอห้าบาท
ก็ตอนนี้เขาก็ได้มากันแบบง่ายๆอ่ะแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า
ใช่ใช่มันก็พ่วงน้อยลงของพวก
แทบจะไม่ต้องพ่วง
เออ
แล้วก็เวลาปล่อยมันก็ไม่มี margin
ใช่มันก็เริ่มลงเรื่อยๆคือตอนนี้
ก็ ใช่ลงไปเรื่อยๆ
margin ของการบวกมันผมไม่เห็นหลักแสนแล้วนะนอกจากเดโทนา
เดโทน่ายังได้อยู่
ไม่นอกจากเดโทนาไม่เห็นหลักแสนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเหลือแบบแปดหมื่นหกหมื่นแล้ว
แปดหมื่นหกหมื่นก็ถือว่าเยอะแล้วนะ บางตัวนี่ก็ไม่ถึงแล้วนะ
คิด ใช่ใช่แต่คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็
แต่แปลกใจที่ว่าหลังๆมาตัว จี เอ็ม ที เหมือนกับจะลงแรง
ก็มันลงมาเรื่อยๆพี่ตอนนี้สนุปปี้เหลือเท่าไหร่ละ
สนุปปี้
สามอ่ะ
บวกสองหมื่นสามหมื่น
ตอนนี้มันตั้งสี่แสนกว่าวะ
สี่แสนบาท
สี่แสนถ้วนก็ประมาณนั้น
ก็ตอนนี้ก็ขายเห็นถูกสุดที่เคยเจอก็สี่แสนสอง
อืมมือหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
โอ้ก็ถือว่าถูกอยากรู้เหมือนกันว่าปีหน้าอะไรจะกลับมาปีหกเก้าปีนี้
ผมว่าวินเทจน่าจะ strong นะ วินเทจน่าจะ strong
ผมต้องบอกพี่ตรงๆว่าในในตลาดเมืองนอกอะ วินเทจ strong จริง แต่พอมันคิดถึง population อะใช่มันเหมือนเทอะพี่ สิ่งที่เน่าเร็วที่สุดอะ คือโรเล็กที่ไม่สวย
อะไรคือไม่สวยไงหน้าแตกกันเป็นสไปรัลเลย
คือ คือสภาพ ไม่ Spyder คือมันเป็นเฉพาะปีที่มันเกิด แต่ถ้าเกิด พรายน้ำไม่สวยพรายน้ำเลอะขอบไม่สวยตัวเรือนบุบเยอะมากอะไรเงี้ยที่มันทำไม่ได้เนี่ยโรเล็กจะลงเยอะสุด ตอนนี้โอเมก้าถ้าถามว่าแข่งไหมจริงๆในเมืองไทยอ่ะผมยังมองเห็นนะ ถ้าคนสามารถเก็บ แปดหกหนึ่ง แปดหกสามอ่ะในราคาต่ำแปดหมื่นได้ ผมว่ายังมี gap
โอ้โหแปดหมื่นแปดหมื่นยังเหนื่อย
ฮะ
ตอนนี้เขาก็ยังขายกันแปดเก้าหมื่นต่ำแปดหมื่นนี่ยาก
ใช่ไง ก็ถ้าพี่หาได้เยอะไง สมมติทำถ้าถ้าซื้อได้ เจ็ดหมื่นห้าได้ร้อยเรือน พี่ก็เป็นเจ้าตลาด
เพื่อน ในช่วงที่โอเมก Speedmaster กำลังมาเนี่ย มีแขกเอามา ผมก็ไปได้คุยคุยคุย ผมก็ได้ Speed มาสองเรือน เรือนหนึ่งเป็นเรือนเต็ดด้วยก็ได้มาเรือนละแสน ตอนนั้นก็ถือว่าเทพมากแล้วไม่มีกล่องไม่มีใบ
อืม
โอ้ก็กลายเป็นตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามันก็ไม่ถูกแล้ว
อืม ตอนนี้เท่าไหร่
แต่ ตอนนี้มันก็
แสนกว่าบาท
ตัว ตัวเต็ดไม่มีกล่องไม่มีใบบางตัวก็หลุดไปแสนหนึ่ง
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ อย่างแปดหกหนึ่งตอนนี้ก็แปดหมื่นเก้าหมื่น
ใช่ตอนนี้แปดเก้าหมื่นยังมีวิ่งมาให้พี่ทุกวัน
ผมไม่ได้ตามเลยตรงนี้ เพียงแต่ว่า
<laughs> ปีที่แล้วผมว่าผมซื้อแปดหกหนึ่งกับแปดหกสามมาคู่หนึ่ง ผมว่าผมซื้อถูกนะ สองเรือนแสนเก้าห้า
ก็ถือว่าไม่แพงไม่แพงไม่แพง
<laughs> แต่ตอนนี้ถูกกว่านั้นไปแล้วไง
แปดหกสามผมว่าแปดหกสามผมว่าก็ต้องประมาณเก้าหมื่นห้าถึงหมื่นแสนหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
ก็ต้องมีอ่ะตัวปัจจุบันนะ เพียงแต่ไอ้แปดหกหนึ่งเนี่ยมันร่วงเยอะจริงแปดหกหนึ่งสภาพสภาพไม่ดีผมว่าเผลอๆปีนี้อาจจะเห็น
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่น
แต่ผมจะบอกเพื่อนอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราได้หนังสือเอ่อ watch watch list มั้ง หรือ watch file เนี่ยเขาเพิ่งออกหนังสือเล่มใหม่ของ Seamaster เขาเลยเก็งกันว่าปีนี้ Seamaster ควรจะกลับมาเล่นวินเทจเยอะขึ้น ผมจะบอกว่าคุณเปิดหนังสือพวกนั้นหรือ Omega Moon Watch เลยอ่ะ โห แล้วคุณจะเข้าใจว่า แปดหกหนึ่ง แปดหกสาม แค่สองรุ่นนี้นะ มีหน้าทั้งหมดให้เล่น รวมๆแล้วต้องมี สิบสองเรือนมั้ง
ผมว่าไอ้พวกเล่นแบบนี้มันลึกไป
สนุกดี มันเหมือนดูพระเครื่องอะ
แล้วมัน แล้วมันยังมีหน้า service อีก
ใช่ มันเหมือนดูพระเครื่องไง
โอ้มีหน้า service ออกสีน้ำเงิน
เออ
มีหน้าที่สีมันเพี้ยนออกไปทางสีน้ำตาลโอ้
เพียงตาล เออ เนี่ย มัน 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 มันสนุกไง พี่พอผมเปิด Seamaster มันเปิดโลกเลยอะพี่ C ขาตรงอย่างเดียวอะมีรุ่นย่อยอะไอ้สามเจนหนึ่งสองสามอะรวมกันอะสิบสี่รุ่นมั้ง
ถึงเหรอวะ
ไปดูดิพี่เล่มที่มันออกเล่มใหม่ผมตกใจเลย
ไม่คือพวกนั้นเนี่ยมันมันลึกไปไง มันลึกแบบว่าบางทีก็คือว่าเช่น part มาส่งไม่ทันมันเปลี่ยน part ชั่วคราวมันก็ใส่แล้ว
<laughs> อ้าว
ผมว่ามันอย่างเงี้ยมัน คือบางทีมันเป็นการยำ part ข้ามข้าม gen ด้วยซ้ำไป แต่ว่าคือ
อ้าวก็เห็นทุกคนบอก transition ยังแพงกว่าสามสองหนึ่งเลย
เนื่องจากโอเมก้ามันเป็น part แท้ไงมันก็ถือว่ามันของแท้แต่มันจริงๆแล้วในขั้นตอนในการที่มันผ่านมาแบบเนี้ยผมว่าอย่างเงี้ยเล่นลึกไป
อ่า <laughs> สนุกไง เพราะมันไม่มีอะไรดู
เอา reference จริงจากโอเมก้าจริงๆมันไม่มีนะเว้ย
เฮ้ย
ไม่มีนะเว้ยนี่มัน reference ของคนเล่นเฉยๆ
อ่า เราตามหนังสือก็อย่างนี้แหละ
อย่าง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 สมัยก่อนผมคุยกับคนโอเมก้าเราคุยกับเขาบางสิ่งบางอย่างเขาบอกว่าเป็นทางการไม่มีนะ
เออ โอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวพอเราจบคลิปเนี้ย อยากให้ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์หน่อยว่า ชอบคลิปยาวๆ คุยไปเรื่อยๆ ไม่มีสาระ หรือชอบคลิปสั้นๆ มีสาระ ตั้งใจทำ
อย่างอย่างอย่างคลิปนี้ถือว่ามีสาระไหม
ไม่มีสาระ
ไม่มีสาระ
คืออยากอยากรู้ว่าชอบแบบสั้นหรือยาว แล้วก็แบบจะได้ตั้งใจทำเพราะปีนี้พี่เล็กเขาบอกแล้วว่าปีนี้เขาอยากตั้งใจทำเขาอยากจะทำคลิปให้หายเครียดอยากหัวเราะเราก็อยากให้เพื่อนๆที่ฟังเนี่ยหัวเราะแต่พอดีเราไม่ได้อยู่คณะชวนชื่น
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแต่คนอื่นก็ชอบเราทะเลาะกันมากกว่า
ขนาดนั้นเลย เรา
ผมพูดอย่างหนึ่งตุ้ยต้องพูดไปอีกอย่างหนึ่งคนชอบนะ
มันมัน มันไม่ใช่ว่าทะเลาะกัน เราเรียกกันว่า ความเห็นไม่ตรงเหตุผลมันมีครับเพราะพี่เล็กเขาไม่ได้ทำการบ้าน ผมเนี่ย ข้อมูลแน่นของจริง
นั่นนั่น นั่น ทุย มันไม่ใช่เรื่องนั้น
พี่เล็กแม่ง พี่เล็กมั่ว
นั่นนั่นนั่น
เออนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าชอบแบบไหนนะครับ ปีนี้ก็ยังคงเดิมครับ ก็พี่เล็กไม่ไล่ผมไปไหนผมจะเกาะแกอยู่ช่วยแกอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เราก็พบกันใหม่
พบกันใหม่ตอนหน้ากันแล้วกันนะฮะ คุยกันยาวๆจะจบไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>